การลงมติเมื่อวานมีการรายงานผ่านสื่อต่างประเทศเหมือนกันนะคะ อย่างสำนักข่าวรอยเตอร์สและ AP ก็รายงานเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสื่อของมาเลเซียอย่างเช่น เบอร์นานิวส์ก็รายงานบอกว่าประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกของอาเซียนที่รับรองร่างกฎหมายการสมรสคนเพศเดียวกัน เช่นเดียวกับเว็บไซต์อัลจาซีรานะคะ ก็รายงานข่าวการผ่านร่างกฎหมายนี้ มีการหยิบยกตัวอย่างของเกย์คนหนึ่ง เขากำลังจะจัดงานฉลองแต่งงาน ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำได้แค่การจัดตามประเพณีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้พวกเขากำลังจะได้รับสิทธิ์ตามกฎหมาย เช่นเดียวกับเว็บไซต์ข่าว VOA ของสหรัฐค่ะ ที่รายงานข่าวโดยมองในแง่ความร่วมมือจากทั้งฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้าน ที่ร่วมกันรับรองร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมทั้ง 4 ร่างค่ะ แน่นอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะคะ แสดงความยินดีที่ร่างกฎหมายผ่านการพิจารณาในวาระแรกของสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนที่ท่วมท้น นี่เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงค่ะ นอกจากนี้โฆษกรัฐบาลอย่างคุณชัยวัชรงค์เองก็เปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีการประชุมร่วมกันต่อเนื่องในเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียม กฎหมายรับรองเพศสภาพ ซึ่งก็รวมไปถึงการเสนอทัวร์จะเป็นเจ้าภาพ World Pride ด้วยค่ะ แต่คุณผู้ชมการมาของกฎหมายฉบับนี้ อย่างเมื่อวานเราได้นำเสนอไปบางส่วนแล้วนะคะ ว่านี่เป็นการขับเคลื่อนยาวนานอย่างน้อยๆ 22 ปีที่เริ่มการถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์เรียกร้องต่อสู้จนเกิดเป็นความเข้าใจที่ตรงกันในความเท่าเทียมของสิทธิบุคคลในสังคมที่ควรจะต้องได้รับการยอมรับการสมรสและได้สิทธิประโยชน์ทางกฎหมายเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชายหญิง หญิงหญิง ชายชาย หรือว่าจะเป็นเพศทางเลือกใดใน LGBTQIA+ ก็ตามค่ะ จนเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็จะทำให้ไทยเป็นประเทศและดินแดนที่ 3 ของเอเชียนะคะ ที่รับรองสิทธิการสมรสของคนเพศเดียวกันต่อจากไต้หวัน ซึ่งมีกฎหมายรับรองออกมาแล้ว แล้วก็เนปาลค่ะ มีคำพิพากษาศาลสูงสุดรองรับเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ การขับเคลื่อนครั้งนี้คงไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะ ว่าจะเป็นเครดิตของพรรคใดพรรคหนึ่ง เพราะนี่คือการขับเคลื่อนของคนในสังคมอย่างแท้จริงพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลเพื่อไทยไทยสร้างไทย รวมถึงประชาธิปัตย์เองเขาก็เดินหน้าจับมือขับเคลื่อนกันในสภาเช่นกันค่ะ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านเคยได้ยินไหมครับว่า เพราะความรักไม่ได้เลือกเวลาเกิด ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าความรัก เป็นเพียงเรื่องของความรู้สึกดีๆที่คนสองคนมีให้แก่กัน มีความคิดเห็นระหว่างบุคคลสองคน ที่เห็นตรงกันว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ประคับประคองซึ่งกันและกัน หรือแยกจากกัน นั่นคือเรื่องส่วนบุคคลที่เราควรเคารพ ซึ่งสังคมไทยของเราในปัจจุบันครับท่านประธานครับ มีการเปิดกว้าง แต่ยังไม่เปิดรับ
ตัวผมเองก็มีลูกหลาน ญาติพี่น้องเป็น LGBT กี่หลายคนครับ ผมก็เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร พวกเขาแค่อยากมีความรัก มีครอบครัว ดูแลกันเหมือนชายหญิงทั่วไป รวมถึงสิทธิในเรื่องการจดทะเบียนสมรสที่เท่าเทียมเหมือนกันกับทุกๆคนครับท่านประธาน ตัวผมเองก็มีลูกสาว ผมไม่อายนะครับที่มีลูกสาว เป็น LGBTQ นะครับ ลูกสาวผมก็เหมือนคนทั่วๆไป เรียนจบปริญญาโท มีการทำงานที่ดีเป็นลูกสาวที่น่ารักของผมเสมอ แล้วเรียนเกียรติได้เกียรตินิยมด้วย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เป็นเพียงแต่เขามีความรักกับผู้หญิงครับ แค่นั้นเองผมไม่เคยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดเลยครับท่านประธาน
เสียงของคุณธีรชัยที่ยอมรับอย่างภาคภูมิใจในตัวลูกสาวที่รักเพศเดียวกันกลางสภาผู้แทนราษฎร เป็นหนึ่งในคลิปที่ส่งต่อกันในแพลตฟอร์ม X ค่ะ ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะคะ แต่คุณผู้ชมการต่อสู้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ยังมีการพิจารณาแปรยติในชั้นกรรมาธิการ 39 คน แล้วถึงกลับเข้าสู่การพิจารณาวาระ 2 วาระ 3 ต่อไป นักวิจัยของ Amnesty International ประเทศไทยก็มองนะคะว่าจะต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะว่ากฎหมายร่างสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยจะต้องไม่ลดสิทธิใดๆของบุคคลทุกเพศทุกสภาพในการสมรสและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายในทุกมิติด้วยก็สอดคล้องกับความเห็นของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าค่ะโพสต์ Facebook เหมือนกันว่าเรื่องนี้ยังต้องติดตามอยู่นะเพราะว่าร่างกฎหมายเมื่อเข้าสู่การพิจารณาในรัฐสภาที่รวมทั้งสสและสวแล้วความเห็นโดยเฉพาะในกลุ่มของสวค่ะเขาจะมีความเห็นอย่างไรต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ยอมรับนะคะว่านี่คือมิติที่น่าดีใจของสังคมไทยของในฝากฝั่งในการเมืองไทยเช่นเดียวกันเพราะพรรคการเมืองไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลตอนนี้เห็นพ้องในทิศทางเดียวกันรวมทั้งไม่ควรจะเคลมผลงานเพราะว่านี่เป็นผลงานของทุกคนค่ะคุณผู้ชมการผ่านร่างสมรสเท่าเทียมเนี่ยได้รับการขับเคลื่อนสุดตัวของภาคประชาสังคมเช่นเดียวกันนะคะคำพูดของคุณอัญชุมาพรเป็นตัวแทนผู้เสนอร่างกฎหมายของภาคประชาสังคมน่าจะสะท้อนได้ถึงสิ่งที่ community จะต้องเผชิญในช่วงเวลาที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีก่อนที่ร่างกฎหมายทั้ง 4 จะผ่านกันแบบท่วมท้นในที่สุดค่ะ
การผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมและการผ่านกฎหมายต่างๆเราถือว่าเป็นคำขอโทษอย่างเป็นทางการจากรัฐ ที่พรากสิทธิ์ การต่อต้านครอบครัวและพรากสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จากประชาชน คำขอโทษเหล่านี้จะกลายเป็นคำมั่นสัญญาที่หนักแน่น ที่สุดที่รัฐจะประกาศให้กับเยาวชนเพศหลากหลาย ให้กับครอบครัวเพศหลากหลาย และให้กับทุกคนที่ต้องการ อยู่บนผืนแผ่นนี้ด้วย ความสุขความเสมอภาคและความเป็นธรรม และเราเชื่อว่าเสียงโหวตของท่านคือพลังหนึ่งเพราะท่าน คือคนที่เราเลือกมาท่านมาจากประชาชนขอบคุณมากค่ะ